เพื่อนๆที่มีนะครับแบงค์สิบบาทนะครับ อักษรสีแดงข้างล่างแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ กระทรวงการคลังแบบนี้นะครับ อย่ารอช้าเลยนะครับ ทักทายตีมาได้เลยนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ นี่นะครับ พร้อมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับแบงค์นะครับสิบบาทอักษรแดงเป็นใบนะครับ ตีแบ่งให้เพื่อนๆใบละห้าสิบบาทนะครับ แบ่งให้เพื่อนๆใบละห้าสิบบาทนะครับ สภาพจะเป็นแบบ ไม่ผ่านใช้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ จะรับเป็นแบบร้อยใบเรียงเลขเนาะ ถ้ารับเป็นแบบร้อยใบเรียงเลขก็ห้าสิบห้าบาทนะครับห้าสิบห้าบาทก็คือร้อยใบเรียงเลขก็คือ ห้าพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะรับเป็น หนึ่งพัน ใบนะครับ เรียงเลขเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ ใบละหกสิบบาทนะครับ ใบละหกสิบบาทนะครับ ก็คือก้อนหนึ่งนะครับ อ่า ผิดผิด ก้อนหนึ่งนะครับ หกหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ หกสิบ นะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับ เพื่อนๆที่มีก็ทักกันมาได้เลยครับ